5 Silver 27500 Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับ
ข่าวดี tarot คาเฟ่ร้านกาแฟบำบัดระดับ world class แห่งแรกในประเทศไทย พร้อมเปิดให้บริการคุณแล้ว ทุกวันตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา เราพร้อมให้คุณได้สัมผัส ดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟชั้นเลิศ ติดอันดับ top 10 กาแฟดังระดับโลก ตื่นตา ตื่นใจกับเมนูเครื่องดื่มมากมาย และพิเศษ จิบชาจีนอูหลงแท้ๆ ต้นตำรับราชวงศ์ชิง และดื่มชาที่อร่อยที่สุดในโลก จากเทือกเขาฮิมาลัย นั่นคือดาร์จิลิง tea และสัมผัสกับบรรยากาศ Little India กับวัฒนธรรมของการดื่มชา masala tea หรือชา Indian tea ตำรับโบราณ รสชาติกลมกล่อมไม่เหมือนใคร ที่นี่ คุณจะได้สัมผัส ราชาแห่งกาแฟที่แพงที่สุดในโลก โกปี้ลูแวกของแท้จากประเทศอินโดนีเซีย ที่ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของกาแฟที่อร่อยที่สุดและแพงที่สุดในโลก tarot คาเฟ่ต้อนรับแขกสำคัญคนพิเศษทุกท่าน ด้วยห้องรับรองพิเศษ VIP Tarot Fortune Lounge พบกับศาสตร์แห่งการพยากรณ์บำบัดด้วยไพ่ยิปซีสัมผัสญาณหนึ่งเดียวของเมืองไทยกับดร.มายตัวจริงเสียงจริงได้ทุกวันที่นี่ tarot คาเฟ่มุมสบายๆในทุกๆวัน ด้วยบรรยากาศแบบ cozy ที่หรูหรา และมุมเท่ๆ นั่งผ่อนคลายสบายๆ เคล้าเสียงเพลงสไตล์บอลิวูดและ chill out music ที่นี่ มีมุมสบายๆ ให้คุณได้นัดคุยงาน หรือนัดสังสรรค์กับเพื่อนๆ หรือนั่งคิดงาน เคลียร์งาน เล่นอินเทอร์เน็ต ฟรี Wi-Fi สะดวกสบายด้วยชีวิตไลฟ์สไตล์ สบายๆ ในทุกวัน ที่ tarot คาเฟ่ร้านกาแฟบำบัดแห่งแรกของเมืองไทย เลยสี่แยกลาดปลาเค้าบนถนนเกษตรนวมินทร์ปากซอยประเสริฐมนูกิจ 11 สำรองที่นั่งโทร 02 570 7000 หรือ 083 000 0833
Coffee News.
เมื่อพูดถึงกาแฟรสชาติดีที่มีราคาแพงที่สุดในโลก หลายคนอาจจะนึกถึงกาแฟโกปี้ลูวะ กาแฟที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินโดนีเซีย เพราะเป็นแบรนด์กาแฟที่มีเอกลักษณ์และราคาสูง โกปี้ในภาษาอินโดนีเซียแปลว่ากาแฟ ส่วนลูวะแปลว่าตัวชะมด โดยชะมดจะปีนขึ้นไปบนต้นกาแฟ เพื่อหาผลกาแฟที่ดีที่สุด จากนั้นมันจะกินผลกาแฟเข้าไป แล้วถ่ายเมล็ดกาแฟออกมาปะปนกับมูล หลังจากเก็บมูลที่ชะมดถ่ายออกมาแล้ว ชาวไร่ก็จะนำมูลนั้นมาคัดแยกเอาเมล็ดกาแฟออกมา ซึ่งนับว่าเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุด จึงทำให้มันมีราคาแพง กาแฟโกปี้ลูวะนั้นจะมีกลิ่นเฉพาะตัวที่หอมเป็นพิเศษ ซึ่งกลิ่นเหล่านี้มาจากการทำปฏิกิริยาของเมล็ดกาแฟ และเอนไซม์บางอย่างในกระบวนการย่อยของตัวชะมด ปัจจุบัน ร้านกาแฟโกปี้ลูวะมีจำนวน 20 สาขาทั่วโลก โดยราคาของกาแฟที่ขายในประเทศอินโดนีเซีย จะอยู่ที่แก้วละ 8 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ราคาขายในต่างประเทศอยู่ที่แก้วละ 50 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,011 บาท เมื่อดูจากราคาแล้ว คอกาแฟอาจลังเลใจในการซื้อ แต่ถ้าได้ลองลิ้มรสของโกปี้ลูวะแล้ว อาจลืมเรื่องเงินที่จ่ายไปเลยก็ได้ ลิ้มรสโกปี้ลูวะ ราชากาแฟที่ดีที่สุดในโลก ได้ที่แครอทคาเฟ่ร้านกาแฟบำบัดหนึ่งเดียวในประเทศไทย โดยกูรูด็อกเตอร์มายสำรองที่นั่งโทร 02 570 7000 และ 081 920 8595
Kopi Luwak, the most expensive coffee in the world.
Guru Gayatri Mantram.
กูรูด็อกเตอร์ไมล์กูรูกายตรีมันตรา หนึ่งเดียวของเมืองไทย ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังจิตขั้นสูง และพิธีกรรมเสริมบารมี หนุนดวง หน่วงกรรม แบบฮินดูโบราณ ผู้สืบทอดสรรพวิชา มันตรามหาบำบัด จากกูรูโยคีผู้เรืองเวทจากประเทศอินเดีย กูรูด็อกเตอร์ไมล์เป็นฆราวาสธรรมผู้เรืองเวท นักบุญ นักพยากรณ์บำบัด ผู้มีพลังจิตเมตตาสูง ผู้ให้ความช่วยเหลือผู้มีปัญหาชีวิตทุกทางใจทั่วประเทศ กูรูด็อกเตอร์ไมล์ท่านยังให้ความช่วยเหลือองค์กรต่างๆ ทางด้านสาธารณกุศล ด้านการสงเคราะห์เด็กและเยาวชน สตรีและผู้ยากไร้อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ยาวนานกว่า 30 ปี จนถึงวันนี้ ชื่อของกูรูดร.มายจึงติดอันดับกูรูนักบุญ นักพลังจิตผู้เรืองเวทระดับแนวหน้าของเมืองไทย ที่ได้รับความไว้วางใจและความเชื่อมั่นเคารพศรัทธา จากผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพ จากทั่วประเทศ โดยได้รับเชิญจากหน่วยงานมากมาย ทั้งนักธุรกิจ เจ้าของกิจการน้อยใหญ่จากทุกวงการ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ให้เดินทางไปประกอบพิธีกรรม สวดมันตรามหาบำบัด หนุนดวง หน่วงกรรม เสริมบารมี เรียกความรุ่งเรือง และความเป็นสิริมงคล ให้กับญาติธรรมแฟนคลับของดร.มายทั้งในประเทศและต่างประเทศ กูรูดร.มายกูรูกายตรีมันตรา หนึ่งเดียวของเมืองไทย ต้นตำรับเจ้าพิธีกรรมผู้นำสวดมันตรามหาบำบัดเพื่อสื่อขอพร และขอความสำเร็จในสรรพสิ่งมงคลกับมหาเทพฮินดูทุกพระองค์ ข่าวดีวันนี้หากท่านต้องการเรียกสิริมงคล เนื่องในการฉลองขึ้นบ้านใหม่ทำบุญเนื่องในวันเกิด เปิดกิจการร้านใหม่ หรือต้องการเรียกสิริมงคลให้กับบ้านเรือนของท่าน หรือต้องการเสริมบารมี เรียกความเฮง ความรุ่งเรืองให้กับตนเอง และสมาชิกในครอบครัว และต้องการติดต่อเชิญกูรูดร.มายไปทำพิธี กรุณาโทรไปที่หมายเลข 0819208595 หรือโทร 02-570-7000 ต่อฮินดูธรรม โอมเทวาลัย กูรูดร.มายขอให้ผลแห่งบุญทั้งหลาย จงบันดาลให้ชีวิตของผู้ใฝ่บุญทั้งหลาย จงมีแต่ความสำเร็จในสรรพสิ่งมงคลทุกประการเทอญ
धीमहि तन्नो गुरुः प्रचोदयात्।
सिंदूर लाल चढ़ायो अच्छा गजमुख को, दोन दिल लाल विराजे सुत गौरी हर को। हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
As seen on Tarot TV.
ช่วง รู้เท่าทันชีวิตพิชิตความเฮงตรวจเช็คดวงประจำวันกับกูรูดร.มายสนับสนุนรายการโดย
Tarot Cafe.
แครอทคาเฟ่ร้านกาแฟบำบัดระดับ world class แห่งแรกของเมืองไทย บนถนนเกษตรนวมินทร์ปากซอยประเสริฐมนูกิจ 11 โทร 02-570-7000
As seen on Tarot TV.
โอม โอม กาจานา ยวิดมเห โอมกาจานา ยวิดมเห โอมกาจานา ยวิดมเห กัญญากุมารีจทีมาหิ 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 ตันโน ดุกิประโชดายา ตันโน ดุกิประโชดายา ตันโน ดุกิประโชดายา นะโมนารายโอมนะมะชิวะโอมนะมะชิวะโอมนะมะชิวะ โอมสติโอมมาเรียมันโอมสติโอมมาเรียมันโอมสติโอมมาเรียมัน You okay Dr. Mai okay Namaskar วันนี้อาจจะแปลกซะหน่อยนะครับแปลกหูแปลกตากันออกไปการเริ่มต้นในเดือนใหม่ มิถุนายนกันแล้วนะครับวันนี้หลายท่านบอกว่าเอ๊ะ ทำไมได้พบได้เจอดร.ไมล์ที่หน้าจอทีวีทางช่อง 8 ในเวลานี้ปกติต้องไปอยู่ในช่วงเช้าหรือไม่ก็กลางคืนไป นะครับวันนี้บอกตามตรงว่ามาดำเนินรายการแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะครับมีโทรศัพท์ลึกลับเข้ามาปุ๊บบอกว่าให้มาจัดรายการในช่วงนี้ นะครับก็มาแบบเบลอๆมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับวันนี้ยังไงก็แล้วแต่วันนี้ 4:30 นจนถึง 6:30 นเราอยู่ด้วยกันนะครับ จันทร์อังคาร นะครับแล้วก็พฤหัสศุกร์ เป็นเวลาที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากการพิจารณาจากผู้บริหารช่อง 8 นะครับอยากจะให้ นะครับดร.ไมล์ได้มีโอกาสนะครับเพิ่มเวลา อยากจะให้แฟนคลับของช่อง 8 เราที่ดูรายการในช่วงภาคเย็นนะครับได้มีโอกาสพบเจอดร.ไมล์นะครับตัวจริงเสียงจริงกันแบบสดๆจากการนะครับสำรวจนะครับกลุ่มผู้ดูรายการของช่อง 8 ก็จึงมีการพิจารณาอนุมัติรายการที่เพิ่มเติมขึ้นให้กับดร.ไมล์ในเวลาดังกล่าวให้กับแฟนของช่อง 8 นะครับในช่วงเย็นก็คือ 4:30 นไปจนถึง 6:30 น 2 ชั่วโมงเต็มโดยประมาณจันทร์อังคารพฤหัสและศุกร์ ส่วนเวลาปกติของเรานั้นย้ายไปอยู่กลางคืนนะครับ 5 ทุ่มถึงตีหนึ่งเวลาสำหรับคนกลางคืนที่จะสำรวจตรวจตารู้เท่าทันชีวิตพิชิตความเฮงสนับสนุนรายการช่วงนี้โดยโกปี้ลูวักซ์เรื่องราวให้ท่านนั้นตระหนักอย่างรู้ในการใช้ชีวิตไม่ประมาทเลินเล่อ ไปดูซิว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้จนถึงวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยไปดูซิว่าคนเกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างครับ
ดวงวันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์
As seen on Tarot TV.
พระศิวะ
ผู้ที่เกิดวันจันทร์ให้มันสวดมันตราขอพรองค์พระศิวะมหาเทพแห่งความยิ่งใหญ่นะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ให้สวดบูชาถึงองค์พระศิวะดังนี้ โอมนะมะชิวา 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 ไพ่ประจำวันจันทร์วันนี้ได้แก่ไพ่ใบนี้ครับ ไพ่เดอะมูนนะครับนั่นก็คือไพ่ของพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว นะครับ ไพ่ของพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวคือเตือนคนเกิดวันจันทร์ให้ไม่ฟุ้งซ่านไม่สติแตกซะก่อนนะครับน้ำพึ่งหยดเดียวอย่าให้กลายเป็นเรื่องที่ลุกรามใหญ่โตพรุ่งนี้คนเกิดวันจันทร์ต้องเตือนตัวเองว่า สติมาปัญญาเกิดสติเกิดปัญหาถูกแก้ไขพรุ่งนี้จะมีเจ้ากรรมนายเวรมารุมเร้านะครับให้คุณได้สติสตังแตกนะครับพรุ่งนี้ต้องอดทน นะครับจะมีปัญหาเข้ามาทุกรูปแบบให้ค่อยๆแก้ไข แก้ด้วยตัวเองไม่ไหวขอบารมีจากองค์พระศิวะประทานความเข้มแข็ง ในดวงจิตให้กับเราไพ่เดอะมูนคือไม่ให้ตีตนไปก่อนไข้ไม่ให้กระต่ายตื่นตูมปัญหาจริงๆอาจจะเกิดแค่เพียงนิดเดียวค่อยๆแก้ไขด้วยสติเดี๋ยวแก้ไปได้ด้วยดีนะครับให้สวดขอพรองค์พระศิวะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้นะ ไปดูซิว่าคนที่เกิดวันอังคารเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย
ดวงวันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร
As seen on Tarot TV.
พระแม่ทุรคาอุมาเทวี
ผู้ที่เกิดวันอังคารให้มันสวดมันตราขอพรพระแม่แห่งจักรวาลนะครับสัญลักษณ์ของอำนาจบารมีวาสนาคนเกิดวันอังคารชีวิตจะไม่ตกต่ำนะครับคุณจะมีอำนาจบารมีวาสนาได้รับการประทานพรจากพระแม่อย่างสม่ำเสมอ สวดบูชามันตราถึงพระแม่อุมาเทวีทุกปางดังนี้ โอมดุมดุรกาเย นามหา โอมดุมดุรกาเย นามหา โอมดุมดุรกาเย นามหาไพ่ประจำวันอังคารวันนี้ได้แก่ไพ่ใบนี้ครับ วันนี้คนเกิดวันอังคารนะครับมีงานมีความรับผิดชอบมีการมอบหมายงานจากเจ้านายจากผู้บังคับบัญชาให้ไปทำงานสำคัญสำคัญงานใหญ่ๆหลายเรื่องวันนี้นักร้องนักแสดงที่เกิดวันอังคารจะมีงานเข้ามานะครับงานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่มาจ่อคิวไว้แล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีของการที่จะติดต่อนะครับรับงานใหม่หรือว่าสารงานเก่านะครับคนเกิดวันอังคารพรุ่งนี้มีภาระให้ได้แก้ไขค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวนะครับต้นเดือน นะครับเขาบอกว่าเงินเดือนที่ได้รับเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ต้นเดือนรายจ่ายมีเข้ามานะครับทั่วสารทิศเลยนะครับแต่เมื่อมีรายจ่ายก็มีรายรับนะครับที่เข้ามาโดยที่ไม่คาดคิดเช่นเดียวกันฉะนั้นวันอังคารคนที่เกิดวันอังคารในวันพรุ่งนี้ก็หมายถึงว่าคุณมีภาระเข้ามามีงานเข้ามามีความรับผิดชอบเข้ามาจงตั้งรับด้วยสติสัมปชัญญะพรุ่งนี้เตือนคนเกิดวันอังคารว่าให้พูดจาเพราะๆเพราะเป็นวันที่คุณมีโชคจากการงานนะครับให้พูดเพราะๆเพราะถ้าคุณเผลอไปพูดไม่เพราะพูดจาหยาบคายวันนั้นจะเป็นวันอับโชคของคุณงานจะเข้ามาลูกค้าจะได้ยอดกลับกลายว่าอับโชคอับงานไม่ได้ลูกค้าตามยอดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งสติให้ดีขอพรจากพระแม่อุมาเทวีทุกปางด้วยโอมดุมดุรกาเย นามาหาไปดูซิว่าผู้ที่เกิดวันพุธเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย
ดวงวันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ
As seen on Tarot TV.
พระแม่ลักษมีมาตา
ผู้ที่เกิดวันพุธไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือว่าพุธกลางคืนให้หมั่นสวดมนตราขอพรพระแม่แห่งโชคลาภอำนาจวาสนานั่นคือเรื่องราวของเงินทองไหลมาเทมาสัญลักษณ์ของความมั่งมีสีสุขความมั่งคั่งการงานก้าวหน้าการเงินรุ่งเรืองนะครับสวดมนตราขอพรพระแม่ลักษมีดังนี้ โอมสครีมมหาลัชมี นามหา โอมสครีมมหาลัชมี นามหา โอมสครีมมหาลัชมี นามหาไพ่ประจำวันพุธวันนี้ได้แก่ไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ใบนี้บ่งบอกนะครับว่าราชินีเหรียญทอง Queen of Pentacles ก็หมายถึง คุณจะมีโชคจากผู้หญิงผิวขาวนะครับวันนี้พระแม่นำโชคให้คุณอยากจะมีโชคการงานการเงินเข้ามานะครับอยากจะได้ยอดได้ลูกค้าเพิ่มเติมวันนี้ขอพรจากพระแม่ลักษมีมีโอกาสที่จะคุณได้รับโชคจากการเงินการสนับสนุนงานใหม่ๆในนะครับโอกาสของคุณนักร้องนักแสดงดาราหรือว่าคนบันเทิงในนะครับผู้ที่เกิดวันพุธขอพรพระแม่พรุ่งนี้มีงานใหม่ติดต่อมาไปเทสหน้ากล้องนะครับไปนะครับสัมภาษณ์งานมีโอกาสได้งานนั้นๆนะครับขอพรจากพระแม่ลักษมีมาตาพรุ่งนี้นะครับ ราศีของคุณอยู่ที่รอยยิ้มจงยิ้มเอาไว้ในดวงจิตเมื่อคุณนะครับพูดจาออกมาจะน่าฟังจะมีโชคมีชัยคิดถึงพระแม่ลักษมีมาตาไว้เป็นวันที่ดีของคนเกิดวันพุธนะครับในวันพรุ่งนี้ไปดูซิว่าคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย
ดวงวันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี
As seen on Tarot TV.
กูรูไซบาบา ปู่ฤาษีทุกพระองค์
ปู่ฤาษีทุกพระองค์กูรูไซบาบาคนที่เกิดวันพฤหัสบดีหรือวันครูนะครับให้มันสวดมันตราขอพรครูบาอาจารย์มหาเทพทุกๆพระองค์ดังนี้ โอมกุรุเว นามหา โอมกุรุเว นามหา โอมกุรุเว นามหา ไพ่ประจำวันพฤหัสบดีได้แก่ไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงนะครับพรุ่งนี้คนเกิดวันพฤหัสให้ ระมัดระวังเรื่องติฉินนินทาคนเอาเรื่องของเราไปนินทานะครับคนว่ากล่าวเราลับหลังแล้วบังเอิญเราไปได้ยินได้ฟังมาพรุ่งนี้ให้ตั้งสติมีความอดทนมีความหนักแน่นอย่าเป็นคนหูเบานะครับพรุ่งนี้คนเกิดวันพฤหัสบดีระมัดระวังเรื่องคดีความ นะครับเรื่องราวของ นะครับการใช้บัตรเครดิตก็ดีนะครับการใช้จ่ายนะครับหรือว่าการขับรถให้ระมัดระวังเรื่องของคดีความนะครับอาจจะเจอใบสั่งไปจอดรถในที่ที่ไม่ควรจอดหรือว่าขับรถโดยไม่เคารพกฎจราจรพรุ่งนี้มีโอกาสโดนใบแดงนะครับมีโอกาสที่จะได้รับใบสั่งสูงเลยทีเดียวนะครับพรุ่งนี้คนเกิดวันพฤหัสบดีให้มีสติสัมปชัญญะนะครับหาโอกาสไปทำทานบารมีนะครับไปเจอขอทานจะจริงจะแท้เดินผ่านไปเห็นผู้ยากไร้ให้ทานไป1 บาท5 บาท10 บาทที่เราไม่เดือดร้อน ให้ปุ๊บอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรขอท่านได้รับบุญกุศลนี้โปรดอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดพรุ่งนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับคนที่เกิด วันพฤหัสบดี อดทนและก็อดกลั้นรอบคอบไม่ใช้อารมณ์นะครับ ไปดูซิว่าคนที่เกิดวันศุกร์เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย
ดวงวันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์
As seen on Tarot TV.
พระแม่ซานโตชิบุตรี พระพิฆเนศ
บุตรีของพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จมหาเดวีเทพประจำวันศุกร์ให้ท่านบูชาพระแม่ซานโตชิมาตาด้วยมันตราศักดิ์สิทธิ์ดังนี้ โอมเจซานโตชิมาตา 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 ไพ่ประจำวันศุกร์วันนี้ได้แก่ไพ่ใบนี้ครับ พรุ่งนี้คนเกิดวันศุกร์จะได้รับมอบหมายหน้าที่การงานสำคัญสำคัญได้รับโอกาสสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรในบริษัทห้างร้านหรือได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านนะครับพรุ่งนี้มีโชคจากผู้ใหญ่นั่นเองนะครับเรียกว่าราชาถ้วยทองนะครับพรุ่งนี้อาจจะมีข่าวดีเรื่องราวของนะครับงานเข้ามาเงินเข้ามาหรือว่าการ ขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเงินขาดมือขอจากคุณพ่อคุณแม่จากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านได้รับการตอบรับสนับสนุนเป็นอย่างดีเป็นโชคของคนเกิดวันศุกร์นะครับพรุ่งนี้ให้ขอพรจากพระแม่ซานโตชิมาตามาดูซิว่าคนที่เกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย
ดวงวันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์
As seen on Tarot TV.
พระหนุมาน อวตารพระศิวะ
ผู้เกิดวันเสาร์นะครับขอให้มันสวดมันตราบูชาองค์พระหนุมานองค์อวตารขององค์พระศิวะมหาเทพแห่งความยิ่งใหญ่ คนเกิดวันเสาร์อยากจะมีความสุขอยากจะมีความสำเร็จก้าวหน้าในชีวิตอย่างรวดเร็วให้ท่านสวดบูชา องค์เทพหนุมานนะครับด้วยมันตราศักดิ์สิทธิ์ดังนี้ โอมสรีหนุมาเต นามหา โอมสรีหนุมาเต นามหา โอมสรีหนุมาเตนามหาไพ่ประจำวันเสาร์วันนี้ได้แก่ไพ่ใบนี้ครับ พรุ่งนี้คนที่เกิดวันเสาร์ให้ระมัดระวังนะครับอารมณ์ของท่านจะไม่ค่อย enjoy จะไม่ค่อยมีความสุขสนุกกับการทำงานพรุ่งนี้จะมีคนที่นะครับแย่ๆนะครับนำปัญหาแย่ๆมาปรึกษานะครับนำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมาให้ท่านได้แก้ไขหรือนะครับพูดจากับใครวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังนะครับเพราะอาจจะได้รับคำพูดที่ตอกกลับมาทำให้เราเสียอารมณ์เสียความรู้สึกได้พรุ่งนี้จะเจอลูกค้าค่อนข้างที่จะงี่เง่างี่เง่าหน่อยเจอลูกค้าค่อนข้างจะเรื่องมากหน่อยนะครับจำไว้บริการลูกค้าต้องดุจญาติมิตรหรือบริการลูกค้าให้ประทับใจ Customer is a king เป็นคาถาที่ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยเพราะนั้นยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับลูกค้าพูดจาเพราะๆนะครับเพราะนั้นจำไว้ว่าเป็นวันที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้ว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย
ดวงวันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์
As seen on Tarot TV.
พระพิฆเนศ
ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ให้มันสวดมันตราขอพรองค์เทพแห่งความสำเร็จกันเนชะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ให้มันสวดมันตราขอพรพระพิฆเนศดังนี้ โอมกัมกนปตเย นามหา โอมกัมกนปตเย นามหา โอมกัมกนปตเย นามหาไพ่ประจำวันอาทิตย์วันนี้ได้แก่ไพ่ใบนี้ครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ มีข่าวดีเรื่องของความรักการงานมีความก้าวหน้ามีความสะดวกสบายในการเดินทางพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เดินทางปลอดโปร่งโล่งสบายไม่มีอุบัติเหตุใดๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญพรุ่งนี้มีข่าวดีจากเพื่อนที่ขาดการติดต่อไปนานจากคนรักที่ขาดการติดต่อกันไปนานนะครับและก็แน่นอนนะครับพรุ่งนี้มีข่าวดีเรื่องงานด้วยสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์สวดมันตราขอพรถึงองค์พระพิฆเนศกเนชาโอมกังกนปตเย นามหาขอความสำเร็จกับท่านนะครับขอสิ่งดีๆจากท่าน นี่คือ7วัน7ราศีรู้เท่าทันชีวิตพิชิตความเฮงรู้เท่าเอาไว้ให้ทันรู้กันเอาไว้ให้แก้ทุกวันนะครับติดตามรายการนี้สนับสนุนรายการโดยทารอตคาเฟ่ผู้นำเสนอเรื่องราวของกาแฟบำบัดอันดับหนึ่งของโลกที่ทารอตคาเฟ่โกปี้ลูแว็กซ์หนึ่งเดียวของเมืองไทยครับ
As seen on Tarot TV.
ช่วง รู้เท่าทันชีวิตพิชิตความเฮงตรวจเช็คดวงประจำวันกับกูรูด็อกเตอร์ไมล์สนับสนุนรายการโดย
Rajikopi Luwak.
ราชาโกปี้ลูวักสัมผัสและดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟที่อร่อย และแพงที่สุดในโลก ที่แครอทคาเฟ่ร้านกาแฟบำบัดแห่งแรกของเมืองไทย ที่นี่คุณคือเซเลบตัวจริง โทร 02 570 7000
As seen on Tarot TV.
กาแฟบำบัดอันดับหนึ่งของโลกหนึ่งเดียวของเมืองไทยนะครับที่ร้านทารอตคาเฟ่ทุกวันนะครับและอย่าลืมนะครับที่ทารอตคาเฟ่เรายังมีเรื่องราวของขนมลาดูขนมดวงดีสื่อองค์พระพิฆเนศจุดธูปกำยาน 1,000 ดอกยังไม่เท่ามีโอกาสถวายขนมที่องค์พระพิฆเนศโปรดปรานที่สุดเราคือผู้ผลิตขนมลาดูเจ้าแรกในประเทศไทยที่คงตำรับจากโยคลีอินเดียโบราณของแท้ต้องมีกล่องแบบนี้พิมพ์คำว่ากเนจิลาดูเป็นภาษาอังกฤษและภาษาฮินดีชื่อดร.ไมล์เป็นภาษาอังกฤษและภาษาฮินดีพร้อมสติกเกอร์ทองคำ Certification รับรองว่าท่านได้บูชาซื้อขนมลาดูต้นตำรับ อินเดียโบราณจากโยคลีอินเดียนะครับของแท้นะครับโดยกูรูดร.ไมล์ผู้ได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์จากรุ่นสู่รุ่นพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเตรียมโทรศัพท์ที่บ้านให้ว่างไว้และหมุนมาที่ 029423319 สแกนชีวิตกันสดๆอยากรู้ดวงชะตาราศีการงานการเงินความรักหรือว่าครอบครัว เรากลับมาตอบปัญหากันสดๆผ่านทางหน้าจอทีวีพร้อมทั้ง SMS นะครับ 4535808 ส่งข้อความกันมาได้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสักครู่เดียวครับ
As seen on Tarot TV.